สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังฟัง บี วาย จี Podcast รายการที่เต็มไปด้วยเรื่องเมาส์สุดฟันกับเหล่าคนวัยมัน พร้อมเรื่องราวในแต่ละวันที่มีความน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก <laughs>
ตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาอยู่กับ บี วาย จี Podcast กับพวกเราสองคนอีกแล้วครับผมแวนศาสตร์กับเซนโบควิดครับ โอเคครับ
<chuckles> สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน
อ่าตอนนี้เราอยู่กับ Vivy Fluorite Eye's Song อี พี ที่สี่ เช่นเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเขายังไม่ซื้อสปอนเซอร์ แต่พอดีพี่พี่แวนศาสตร์เคยแนะนำมาว่า คนสำหรับที่อยากดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ให้ไปดูที่ เอ เอส Play ใช่ไหมพี่
<chuckles> เอ เอส Play ครับ
เออ เอ เอส Play มีมีถูกลิขสิทธิ์นะครับ แล้วพวกเราก็ดูผ่าน เอ เอส Play นี่แหละนะครับ
อัป อัพไวมาก
<laughs> เพราะงั้นใครที่อยากดูการ์ตูนที่ถูกลิขสิทธิ์ก็เชิญได้ที่ เอ เอส Play นะครับ โดยเฉพาะลูกค้า เอ เอส เนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในตอนที่สี่เนี่ยของ Vivy Fluorite Eye's Song เนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายอารมณ์มากนะครับ ใครที่ดูแล้วแต่ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็จะผมจะอธิบายทีละเนื้อเรื่อง แล้วก็พี่วิทยาศาสตร์จะอธิบายถอดรหัสที่ซ่อนอยู่ในแต่ละจุดเพิ่มเติมให้นะครับ แต่บอกเลยว่าตอนเนี้ยพีคมีหลายอารมณ์ทั้งดราม่าแอคชั่นเริ่มแรกเนี่ยพอเข้าอ่าจบจาก
ใช่
อี พี สามมาจะเป็นช็อตที่หุ่นเอสเตล่าหักคอน้องเลิกเล่นะครับ แล้วก็มีการย้อน
ใช่ค่ะ
มีการย้อนอดีตว่าจริงๆแล้วหุ่นตัวเนี้ยไม่ใช่เอสเตล่าตัวจริง เป็นหุ่นที่ทางกลุ่มทร็อกอ่ากลับมาแล้วตัวละครที่มีที่มีบทบาทอยู่ในอ่า อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ก็คือกลุ่มทร็อกก็คือตัวละครตัวหนึ่งที่เราจะเห็นหน้าแล้วน่าจะจำหน้าได้คือคาคิทานิโอ้ชื่อออกเสียงยาก
คาคิทานิ
อ่าคาคิทานิซึ่งใน
ซึ่ง
อี พี สอง เนี่ยเขายังเป็นแค่สมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มทร็อกนี้ แต่พอมา อี พี สี่ เวลาผ่านไป สิบห้า ปี เขาเหมือนจะได้เป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มอ่าแล้วก็ opening มาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมาเป็นซีนที่วีวีกับยูสุกะอ่ายืนคุยกันก็คือเป็นฉากต่อเนื่องจาก อี พี สาม นั่นแหละว่ายูสุกะก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโมโมกะยังไงบ้างใช่ไหมครับ แล้วช็อตเนี้ยก็อ่าวีวีก็บอกว่าเขาไม่ได้ชื่อคือคือยังปิดบังตัวเองอยู่ว่าเขาไม่ได้ชื่อวีวีนะคุณจำคนผิดแล้วเขาชื่อเขาชื่อดีว่าอ่าแล้วก็จูงมือพายูสุกะเดินกลับไปห้องโถง เพราะว่าพอดีเกิดการกาดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ แล้ววีวีกับยูสุกะเนี่ยก็เดินมาเจอกับเอสเตล่าซึ่งเป็นตัวปลอมพอดี ก็เกิดการต่อสู้กันนิดหน่อยก็คือโดนเตะไปครั้งหนึ่งแล้วก็มัตสึโมโตะก็ช่วยด้วยการปิดประตูจนรู้ว่าตอนนี้โรงแรมซันไลต์โดนแฮกแล้ว
เออ ใช่ เพราะว่า
อ่า
คือจุด จุดที่ Vivy ไปสังเกตก็คือสังเกตตรงข้อมือ
อ่าซีนนี้อ่า
ของ ของ อ่า ของเอลิซาเบธว่า เอ๊ะ มันไม่มีกำไล เหมือนที่เอสเซล่าสวมใส่
ใช่ครับ
ทำให้ Vivy เนี่ยเอะใจแล้วก็โดนจู่โจมขึ้นมาทันที
เออ แต่ซีนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ค่อนข้างจะยัดเยียดให้เกิดเหตุการณ์นะพี่ <laughs> คือถ้าถ้าถ้าเป็นปกติคนเราอะปกติอะถ้าเดินผ่านแล้วอะมันจะไม่มีการหันกลับมามองถูกไหมฮะมันไม่มีสัญญาณอะไรที่ที่จะบอกว่าคนนี้ผิดปกติ
<chuckles> จริงๆมันก็ ก็พอเนียนได้นะเซต เพราะว่าเอาเข้าจริงๆอย่าลืมว่าตัวละครที่เราดูอยู่อะมันคือ เอ ไอ มันคือหุ่นยนต์
อ่าฮะอ่าฮะ
หุ่นยนต์เนี่ยมันมีระบบการจับภาพมันเปรียบเทียบภาพอะอยู่เสมออยู่แล้วไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออมันเห็นความแตกต่างว่าคนคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งมันแตกต่างกันยังไงมันมันจับได้
ก็คือมันมีสแกนแบบปื๊ด
ใช่มันรู้เลยไงว่า
แล้วแล้วรู้แล้วรู้ว่าอ้าวเฮ้ยไอ้กำไลที่มันเคยมีอยู่บนตัวอ c เซสซอรี่หายไปอ่ะแสดงว่าคนนี้น่าจะผิดปกติละ
ถูก โปรแกรมโปรแกรมจดจำใบหน้าของจีนที่ทุกวันนี้จีนใช้อยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีนะสแกนภาพแบบปุ๊บรู้เลยว่าคนนี้คือใคร
อ่า
คือในจังหวะที่คนเนี้ยเดินผ่านแบบเสี้ยววินาทีปุ๊บเนี่ยโปรแกรมมันสามารถขึ้นข้อมูลมาให้เลยว่านี่คือ
ระบุเออเออเออ
มิสเตอร์หวังอะไรมิสเตอร์
อ่าอ่า
มิสเตอร์เฉิน
อ่ามิสเตอร์แวน
ระบุได้เลยเพราะว่ามันดู มันจำจุดที่แตกต่างกันบนใบหน้าได้ประมาณสี่ถึงห้าจุดแล้วมันระบุในฐานข้อมูลได้เลย
อื มโอเคนี่คือ โอเคได้ความรู้เพิ่มเติมจากพี่แวนแล้วนะครับโอเคพอถึงช็อตที่ต่อสู้กันเนี่ย
เออ
Vivy กับยูสุกะก็หนีหนีกลุ่มทรอกเนี่ยไปอยู่ในจุดเกิดเหตุที่เลิกเล่โดนโดนสังหารนั่นแหละใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
Vivy เนี่ยเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณยานซันไลท์ตอนเนี้ยมันไม่ปกติขั้นรุนแรงแล้ว
ใช่ ตรงจุดนี้พี่จะเสริมนิดนึงก็คือตรง
อ่า
point ของเรื่องเนี่ยในตอนที่สี่เนี่ย key นี้เป็น key สำคัญที่
อือหือ
ที่ทำให้เราขบคิด อ่าเพราะว่ามันจะเป็นฉากที่ Vivy เนี่ย เห็นละ ว่าอันตรายในที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีส่งผลกับทางยูสุกะแน่ๆแล้ว Vivy เลยขอให้มัตสึโมโตะที่เป็น
ครับผม
เอ ไอ เนี่ย
ครับ
ดาวน์โหลดโปรแกรมต่อสู้เข้ามาในตัว
อ่าครับผม
อ่าถ้าจำกันได้เนี่ยใน อี พี สองเนี่ย
อืม
Vivy เนี่ยปฏิเสธโปรแกรมนี้ จำได้ไหมว่า
อืม
Vivy บอกว่าเพราะสิ่งที่ Vivy กังวลเนี่ยกังวลว่า ถ้าดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ยอาจจะส่งผลกับ ตัวโปรแกรมหลักของเขาที่ใช้สำหรับในการร้องเพลงซึ่งเป็นหน้าที่หลัก
อืม อืม
นะฮะตรงเนี้ยสิ่งนี้มันเป็นการบีบคั้น Vivy ในทางตรรกะนะเพราะว่าหนึ่ง
อืม
อ่ายูสุกะในฐานะที่เป็นน้องของ โมโมกะเนี่ย
อืมอืม
เออ Vivy เองก็รู้สึกผิดอยู่แล้วว่าที่ช่วยพี่สาวหรือว่าน้องสาวของยูสุกะเนี่ยไม่ได้
ไว้ไม่ได้อ่าฮะ
เออแล้วสองเนี่ยในเชิงหน้าที่เนี่ย Vivy ต้องปกป้องยูสุกะอยู่แล้วเพื่อเพราะเป็นคนที่เป็นผู้ฟัง Vivy ต้องต้องการมุ่งหวังให้มนุษย์ฟังเพลงของเธอทุกคนฟังเพลงแล้วมีความสุข
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้ายูสุกะตายหรือคนในบนยานตายเนี่ย Vivy ก็จะสูญเสียหน้าที่คือทำหน้าที่ไม่สำเร็จ
อืม
ทีนี้มันก็ขัดแย้งกับการว่าถ้าดาวน์โหลดโปรแกรมไอการต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เธอไม่สามารถร้องเพลงได้ในอนาคต
อืม
แต่สุดท้าย Vivy ก็ยอมดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาเพื่อทำหน้าที่ตรงเนี้ยตัดสินใจนะตรงนี้
อืม
เออฉันจะปกป้องกลุ่มคนตรงนี้มันทำให้ Vivy เนี่ยมีความเป็นมนุษย์สูงขึ้นมาอีก นะ
อืม
ขึ้นเริ่มเริ่มมีการตักษะอ่าตรรกะในการเลือก เลือกในเส้นทางที่ฉันจะตัดสินนะตอนนี้
อืม อืม
ประมาณนั้น
ก็คือปกป้องความปกป้องสิ่งสำคัญของตัวเองซึ่งก็เป็นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้ว
อาใช่
อ่า โอเคครับ คราวนี้ก็จะมีจะมีซีนพอได้ดาวน์โหลด คือมันจะเป็นซีนที่แบบบอกเลยว่า Vivy เนี่ย power up มาก จะตัดไปที่ Vivy ก็เข้าไปในยาน โดยที่ยูสุกะเนี่ยก็ยังหลบซ่อนอยู่ที่สะพานเชื่อมยานนั่นเอง Vivy ก็เข้าไปช่วยเอสเตลล่าได้ เพราะว่าเอสเตลล่าตอนณณเวลาเนี้ยโดนช็อตทำให้หมดสติไป
ใช
วี่วีก็ไปช่วย แล้วก็แจ้ง ข้อมูลว่าตอนนี้ยานโดนยึดแล้วนะ แล้วเอสเตลล่าก็บอกว่าไปไปไม่ได้ เพราะว่าโปรแกรมระบบทั้งยานเนี่ยเชื่อมต่ออยู่กับตัวเขา ต้องใช้รหัสคอมพิวเตอร์หรือรหัส เอ ไอ ของเขาเท่านั้นที่จะ access เข้าไปได้
ใช่ ต้องเป็นคอเดียวกับ
อ่า
คอเดียวกับทาง Estella เออ
อ่า ครับ ตอนเนี้ยมันก็เลยมีคำพูดหนึ่งว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเบส ซึ่งก็คือชื่อเต็มชื่อชื่อเล่นของอลิซาเบธนั่นเองทำให้ทำให้มันก็มีซีนหนึ่งที่ตัด
เออ
flashback กลับไปว่าเอสเตลล่าเนี่ยเป็นหุ่น ในรุ่น Light Keeper ที่อยู่ในโปรเจกต์หนึ่งที่ทางพวกวิศวกรรมกับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ตั้งใจจะทำหุ่นที่ใช้ database หนึ่งเดียวแต่สามารถผลิตได้หลายตัว ก็เลยมีการทดลองหุ่นคู่แฝดก็คือเอสเตลล่ากับอลิซาเบธ โดยเอสเตลล่าเนี่ยเป็นหุ่นที่ถูกให้ มีชีวิตตามปกติอยู่ในห้องทดลอง ใช้ชีวิต พัฒนาพฤติกรรมต่างๆ พัฒนาความคิดพัฒนาความเป็นมนุษย์ แต่อลิซาเบธเนี่ยเหมือนกับเชื่อมต่อกับเอสเตลล่าอยู่นะ แต่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวคือเหมือนกับโดนจำศีลอยู่ แล้วก็หวังว่าพอผ่านไปถึงระยะเวลาหนึ่งตามที่กำหนดเนี่ยพอเปิดสวิตช์ของอลิซาเบธปุ๊บเนี่ยถ้าอลิซาเบธทำงานได้เลยทันที แล้วมีพฤติกรรมที่เหมือนเอสเตลล่าทั้งทุกอย่างก็จะถือว่าการทดลองนี้สำเร็จ
คล้ายกับ มัน มัน มันเรียกว่าอะไร เหมือนการทดลอง เอ ไอ เป็นการ โคลนนิ่ง หุ่น เอ ไอ อะ
ถ้าพูดให้เห็นภาพคือเป็นการถ่ายทอดจิตสำนึก และบุคลิกภาพ
ใช่
ของคนคนหนึ่งไปสู่คนอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือเพื่อเพื่อเป้าหมายในการผลิต
ใช่ ใช่
เอ ไอ ที่ดีจำนวนมาก โดยใช้แค่ Database ชุดเดียวหรือพฤติกรรมพื้นฐานแค่จาก
ใช่
เอ ไอ แค่ตัวเดียว โอเค
ซึ่งป ปรากฏว่าการทดลองมัน อ่า เรียกว่าอะไรอะ ในมุมมองเนี้ยในทางเนี้ยมันล้มเหลว
ล้มเหลว แต่มันล้มเหลวณเวลานั้นณเวลานั้นตามตาม
นะ
flashback นะครับเขาบอกว่าใช้เวลาในการทดลองเนี่ยทั้งหมด หก เดือนหรือประมาณครึ่งปีก็ล้มเหลว แต่จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมในซีนนะครับว่า ถ้าสังเกตดีอ่ะ ในซีน flashback เนี่ยเราจะเห็นมีนกอยู่สองตัว
ใช่
อ่าแล้วอยู่ๆมันก็มีช็อตที่เหมือนนกเนี่ยโดนโดนใครไม่รู้ฆ่าตายปาอัดขึ้นไปบนกระบนกระจกที่อยู่บนบนฟ้าที่ที่มองให้เห็นท้องฟ้า แล้วก็เหลือนกอยู่ตัวเดียว เป็นการ key บอกไกลๆอยู่แล้วว่าจะมีแค่เอสเตลล่าเท่านั้นที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้วอลิซาเบธโดนทำลายทิ้ง พี่ว่าจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำว่า
ทีนี้
Light Keeper ไหมเออ
เออ คือพี่กำลังจะบอกว่าใน ใน ในฉากเนี้ยมันจะมีการพูดถึงว่า หุ่น สอง ตัวเนี้ยมันถูกสร้างมาเพื่อเป็น อ่า Light Keeper The Light Keeper
อืมอืม
เออ ซึ่ง ซึ่งคำนี้จริง ๆ มันเป็น ก็เรียกว่าคนวะ คนเขียนบทหรือคนวางบทเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนละเอียดนะ
อืมครับ
เพราะว่า The Light Keeper คำนี้มันเป็นในความหมายในภาษา ไอ้ ในที่เขา ที่เขาให้ความหมายกันมาเนี่ย คือย้อนไปสมัยโบราณเลย สมัยยุคที่มีการเดินเรือเนี่ย
อืม อืม
อ่า ใน Lighthouse นะครับ ก็คือประ ประภาคาคารเนี่ยที่ให้
ประภาคารอืม
ให้สอ่าแสงสว่างอะกับเรือต่างๆที่อยู่ในทะเลอะเพื่อเห็นว่าตรงนี้คือทิศอะไรหรือว่าตรงนี้คือแผ่นดินนะ
ครับ อ่าฮะ เออที่
เขาเราเรียกว่า Lighthouse เนี่ย
อือฮึ
ในแต่ละ Lighthouse เนี่ยมันจะต้องมีคนที่ดูแลเหตุผลที่ต้องคนดูแลเพราะสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้านะครับมันจะเป็นมันยังใช้อ่า lamp ก็คือตะเกียงน้ำมันตะเกียงเนี่ย
อืม
มันกับตัวเวลากับอ่า clockwork mechanism เนี่ยก็คือตัวกลไกการบอกเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันยังต้องการคนดูแลอยู่
อือฮึ ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ The Light Keep The Lighthouse Keeper จึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ให้แสงส่องสว่างนำทางให้กับผู้คน
อืม
เพราะฉะนั้นในคนวางบทเนี่ยที่เรียกในรุ่นรุ่นรุ่นทดลองของทั้งสองสองสองคนเนี้ยเอสเตล่าและอลิซาเบธเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เอ่อผมเรียกสองตัวดีกว่าเพราะเรายังมองว่าเป็น
อืม
เอ ไอ
<chuckles>
คือความหมายที่ซ่อนอยู่คือเขามุ่งหวังว่าให้หุ่นยนต์สองตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่คอยดูแลมนุษย์เป็นคนที่ให้แสงสว่างแล้วคอยส่องแสงนำทางมนุษย์
อืมครับ
ถ้าถ้าในซีรีส์รุ่นนะที่เขาบอกว่าสองคนเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น The Light The Light Keeper ให้กับมนุษย์
อืมอืม
เออประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในในเนื้อเรื่อง
ครับ อ่าครับทีนี้พอจบตรง flashback ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเข้า scene ที่เอสเตล่ากับ Vivy เนี่ยมุ่งตรงไปที่ center คือจุดศูนย์กลางคือศูนย์ควบคุมของของซันไลท์ลงตัวโรงแรมแล้วก็จะไปเจอกับอลิซาเบธที่มาดักรออยู่นะครับดักรอเพื่อจะไม่ให้ทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปยุ่งกับ control ที่ตัวอลิซาเบธเนี่ยไปตั้งให้โรงแรมเนี่ยเปลี่ยนวงโคจรตกลงสู่โลกแหละ
ใช่
ฉากนี้ก็จะมีจะจะเป็นฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างทรงพลังอีกฉากหนึ่งของเรื่อง เพราะว่า
ถูกต้อง
Vivy นี่อารมณ์เหมือน Street Fighter เลยทีเดียวแบบโอ้โหซัดกันโนเนียนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของคือมันจะมีการบ่งบอกให้ชัดเจนเลยว่าตอนณเวลาที่ต่อสู้เนี่ย
<chuckles>
Vivy เหนือกว่ายังไง เพราะว่ามันจะมีประกายสายฟ้าแบบอยู่รอบตัว Vivy แบบ
เออ
อ่าไปออร่าแบบปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนะครับแต่ตรงเนี้ยตรงแต่ตรง scene ตรง
<chuckles>
scene เนี้ยครับผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในตอนที่ช็อตที่ Vivy ล็อกตัวอลิซาเบธไว้แล้วให้มัตสึโมโตะเนี่ยแทรกแซงโดยใช้ไวรัสใส่เข้าไปในโปรแกรมของตัวอลิซาเบธจนทำให้เขาเหมือนกับหยุดทำงานไว้ชั่วคราวเนี่ยแล้วตัวอลิซาเบธเนี่ยฝืนเพราะเขารู้สึกว่าเขามีมีแรงกระตุ้นหรือแบบถ้าเป็นมนุษย์ก็ใช้คำว่าแรงแค้นเขาย้ำเรื่องหน้าที่ของเขาเหมือนกันว่าตัวเขาเองอ่ะโดนทอดทิ้งแต่เอสเตล่าเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยกลับได้ใช้ชีวิตได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับซึ่งมันเป็นปรัชญาสูงสุดของของ
ใช่
เอ ไอ อ่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่า
เป้าหมายในการมีชีวิต อือ
อ่าเป้าหมายในความชีวิตของ เอ ไอ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตของเขาคือการดูแล master ก็คือตัวคาคิทานิที่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่เก็บเขามาก็เลยมีแรงฮึดที่จะสู้นะครับสู้ต่อจุดเนี้ยให้ให้ทุกให้ทุกคนสังเกตดีๆว่าเสียงพากย์ของอลิซาเบธอ่ะมันจะแตกเหมือนเป็นเป็นเสียงพากย์ที่แบบเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตอ่ะคือมันมันผมก็เลยบอกว่างานงานด้านเสียงเขาดีมาก
อะฮะ ใช่คือ
เอองานด้านเสียงเขาดีมาก ถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นเขาอาจจะเป็นเสียงภาพปกติ แต่อันเนี้ยเขาพยายามแบบบอกเลยว่าตอนเนี้ยหุ่นตัวเนี้ยกำลังโดนเหมือนอยู่ในสภาวะที่จริงๆแล้วไม่ควรไม่ควรทำงานได้แล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับแบบสภาวะที่เอสอ่าอลิซาเบธเนี่ยไม่ปกติถ้าสังเกตสังเกตดูดีๆมันจะมีจะมีจังจังหวะที่ที่ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าตัวตนที่ทางด้านที่เป็นตัวอลิซาเบธในร่างเนี้ยตอนนี้นะที่เป็นอยู่เนี่ย
เพราะ อือหืออือหืออือหือ
มันคือตัวตนที่ถูกตั้งตั้งค่าขึ้นมาใหม่
อือหือ
เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้เป้าหมายของอลิซาเบธคือทำทำเพื่อรับใช้หน้าที่ master ไม่ได้รับใช้หน้าที่มนุษย์อย่างที่ตอนแรกที่ถูกวางเอาไว้
อืมครับ ซีนเนี้ยจะเป็นซีนที่แบบทรงพลังที่สุดใน อี พี แล้วนะครับ
เออฮะ
จนสุดท้าย Vivy ก็สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของอลิซาเบธได้ เพราะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่อลิซาเบธเนี่ยจะฆ่าเอสเตลล่าแต่เหลือบไปเห็นกำไลข้อมือ
กำไรข้อมือ
ซึ่งมันมีมันซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างระหว่างเขาสองคน
ถูกต้อง
อ่าทำให้เขาชะงักไปแล้วก็ Vivy ก็เลยกระแทกแล้วก็อลิซาเบธก็กระเด็นไปจนเหมือนกับหยุดการทำงานไปชั่วคราว แล้วก็ทั้งเอสเตลล่าแล้วก็ Vivy ก็เลยเข้าไปในห้อง control ได้ แล้วก็ไปวางแผนควบคุม something แล้วก็แบบอธิบายกันว่าจะทำยังไงดี เพราะตอนเนี้ยไอ้โรงแรมเนี่ยมันหลุดวงมันหลุดวงโคจรมาไกลจนไม่สามารถกลับไปณจุดเดิมได้แล้วมันยังไงมันต้องตกแน่นอน แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนประวัติศาสตร์ก็คือตามประวัติศาสตร์ตอนที่มัตสึโมโตะบอกว่าไอ้โรงแรมเนี้ยจะตกลงสู่ทะเลแล้วจะมีคนตายใช่ไหมครับ แต่ในซีนเนี้ยเอสเตลล่าบอกว่าโรงแรมเนี่ยจะตกใกล้หาด ซึ่งมันไม่ลงไปในทะเลแต่มันจะลงลงตรงชายหาด
ไม่คือคือคือในเนื้อเรื่องตรงเนี้ยคือเอสเตล่าสิ่งที่เอสเตล่ากำลังทำเนี่ยก็คือแตกชิ้นส่วนของโรงโรงแรมอะออกเป็นชิ้นเล็ก
ใช่ครับใช่เพราะว่าเหตุนี้ก็
เล็กๆให้มากที่สุด เพื่อให้อ่าเพื่อให้มันมันอ่าถูกเผาไหม้ลงบนชั้นบรรยาบรรยากาศให้หมดมันจะได้ไม่ไปทำอันตรายกับมนุษย์ที่อยู่บนพื้นโลก
อืม ใช่ครับนั่นคือเหตุที่นั่นนี่คือจุดอีกจุดหนึ่งที่จะไม่เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่มัตสึโมโตะเล่านะครับอ่า
อ่า ก็คือสรุปก็คือตามประวัติศาสตร์เนี่ยโรงแรมมันตกแหละแต่มันตกแล้วทำให้มนุษย์เสียชีวิตเยอะ
อืม
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยมันคือโรงแรมตกเหมือนกันแต่อ่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่อ่ากลุ่มก่อการร้ายก็ไม่มีใครตาย
ใช่ ถูก
อ่าครับผม
อ่าฮะนี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์กำลังจะเปลี่ยนไปทีนี้มันมีฉากเนี้ยอย่างที่อย่างที่ผมพยายามจะป้ายยาทุกๆท่านนะให้มาดูเรื่องนี้ก็คือ
ใช่ อ่าฮะ
ผมบอกแล้วว่างานงานงานการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นงานที่ละเอียด
อืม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 
ละเอียดมากๆนะครับ ในช่วงฉากสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าพอพอที่ Vivy เนี่ยเริ่มอ่าไปที่ยานอพยพละตาม
ครับ
ในช่วงนี้มันจะมีฉากก่อนก่อนที่จะไปยานอพยพเนี่ยมันมีฉากสำคัญก็คือเอสเตล่าเนี่ยพยายามให้ Vivy ไปไปยานอพยพบอกให้หนีไป
อ่าก็คือเป็นเป็นซีนที่ตัวเอกสองตัวเถียงกันเอ้ยฉันต้องอยู่เธอต้องอยู่ฉันต้องอยู่เธอต้องอยู่อะไรอย่างนี้
เออ อ่าฮะก็ใช่ก็คือ Vivy เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนะเอสเตล่าเธอเป็นน้องสาวฉันนะอ่ะเห็นไหมคือหุ่นหุ่นเฉพาะ เอ ไอ อ่ะที่มีลักษณะของการมีต้นแบบ เอ ไอ ความคิดอิสระเนี่ยแบบ Vivy เนี่ยเออทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมาจากต้นแบบของ Vivy หมดเลยนะ
อืม
ทั้งเอสเตล่าเอยทั้ง ทั้งอลิซาเบธเองเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นซีรีส์น้องสาวของ Vivy หมดเลย
เป็นหุ่นที่พัฒนาต่อยอดโดยใช้ใช้ Vivy เป็นต้นแบบ
ใช่ เพราะ Vivy เป็นตัวแรกที่เป็น
อืม
เอ ไอ ความคิดอิสระ
อืมครับผม
เห็นไหม เออซึ่งเอสเตล่าก็ก็บอกกับ Vivy ว่าหน้าที่ของ Vivy คืออะไรล่ะใช่ไหมหน้าที่ของเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ หน้าที่ของเธอคือต้องทำให้ผู้คนมีความสุขจากการร้องเพลงนี่ เพราะฉะนั้นเธอต้องไป
อืม อืม
Vivy ถึงได้เดินออกมา
อืม
อันนี้คือจุดหนึ่ง ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับฉากตรงนี้ที่สำคัญสำคัญอีกฉากหนึ่งก็คือ เป็นฉากที่ Vivy เนี่ยมายอมรับกับยูสกะว่าตัวเองเนี่ยจำได้นะ ว่าจำเรื่องราวของโมโมกะได้นะครับ
อืม
แล้วก็มันจะเป็นฉากที่สวยงามมากคือโรงแรมซันไลท์เนี่ยกำลังจะถูกเผาไหม้ตกลงในชั้นบรรยากาศ
อืม
แต่ว่าผู้คนน่ะผู้คนทั้งหลายอ่ะที่อยู่ในยานอพยพเนี่ยก็ยังเออมีความตื่นตระหนกไงเห็นไหม
ยานอพยพอืม อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเราก็จะได้ยินเสียงเพลงอีกครั้งหนึ่งเป็นเพลงกล่อมที่
อืม
เอสเตล่าเนี่ยเคยร้องใน อี พี สามจำได้ไหมที่มีฉากโรงแรมดาวสวยๆอ่ะ
อ่าอ่าจำได้ครับจำได้
เออ อันเนี้ยก็กล่อมอีกครั้งหนึ่งกล่อมขึ้นมาพร้อมกับฉากที่โลกแล้วมีพระอาทิตย์กำลังส่องแสงขึ้นมาเนี่ยมันพีคมันพีคในพีคตรงที่ว่าหนึ่งมันเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องที่ว่าทำไมหุ่นสองตัวนี้ถึงชื่อ The Light Keeper
อืม
เพราะทั้งสองคนนี้กำลังทำหน้าที่ The Light Keeper ให้กับบรรดายานกองเรืออพยพอะที่แบบจำนวนมากอะที่อยู่ในนาวาแห่งอวกาศเนี่ยกำลังกลับสู่โลกเพื่อเปี่ยงปลอดภัยนึกออกไหมและให้ผู้คนที่อยู่ในยานเนี่ยจิตใจสงบ
อืม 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 อ่าฮะ ครับ
นึกออกไหม
ครับ
เออและขณะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่อยากให้สังเกตนะก็คือเสียงแล้วก็ Vivy ก็บอกว่าเสียงเนี้ยไม่ใช่เอสเตล่าแต่เป็นเสียงของอลิซาเบธ
เสียงร้องเพลงเสียงร้องเพลง
ซึ่งมัน ใช่เสียงเสียงร้องเพลงกล่อมเนี่ยที่มันเพราะมากเนี่ยมันเป็นเสียงของอลิซาเบธไง
อืม อืม
เออ
อ่า
ตรงจุดเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยไออลิซาเบธเนี่ยก็ทำได้เหมือนเอสเตล่านะมันคือความทรงจำหลังจากที่ที่กลับมาแล้วอะอลิซาเบธเองก็เหมือนกับเอสเตล่าแหละ
มันเป็นซีนที่อธิบายว่าจริงๆแล้วอ่ะการทดลองการถ่ายการถ่ายเทบุคลิกภาพของนักนักวิทยาศาสตร์ตอนต้นเรื่องอ่ะจริงๆแล้วมันสำเร็จนะมันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งปี
ใช่ ถูก
อ่าครับประมาณนั้นแล้วอีกอีกอันหนึ่งที่ผม
ประมาณนั้น
ที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อาจจะไม่รู้หรืออาจจะยังไม่มีข้อมูลนะภายในเรื่องนะคือเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอลิซาเบธกับเอสเตลล่าเนี่ยเชื่อมต่อกันก็จริงแต่เขาก็คุยกันในอาร์ไคฟ์ด้วย
ถูก
อ่าเพราะมันจะมีมันจะมีซีนอย่างจำจำได้ไหมครับที่ผมพูดไว้ว่ามันมีซีนที่นกตายนกตายเนี่ยไอเอสเตลล่าเนี่ยรู้สึกเศร้าแล้วก็ตั้งคำถามกลับไปกับอลิซาเบธว่าฉันควรทำหน้าตาหรือฉันควรต้องแสดงอาการยังไงดี อะไรเงี้ยอลิซาเบธก็ตอบกลับไปว่าเราเราทำที่สุดได้เพียงแค่ต้องยิ้มอ่าแล้วก็จะมีฉากยิ้มอ่าแล้วเราก็ถึงจะมี
อืม
cutscene ตัดซึ่งนั่นแหละฮะผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วสำเร็จนะ
อืม แล้วก็เป็นฉากที่ ที่ ที่เราเห็นกันก็คือตอนสุดท้ายเนี่ย อย่างที่ตอนแรกที่เซฟบอกว่านกสอง นกตัวหนึ่งตายนกตัวหนึ่งรอดจำได้ไหมที่นกตัวหนึ่งตายในช่วงห้องทดลองอะ
อืมอืม ใช่ครับ
ฉากสุดท้ายมันคือนกสองตัวเนี่ยบินไปยังดวงอาทิตย์
บินไปสู่อวกาศเออ
เออสู่อวกาศเห็นไหม
เป็นการบ่งบอกว่าทั้งคู่ได้ถูกปลดปล่อยไปอิสระแล้วแล้วไปอยู่ด้วยกัน
เออ
เออ
นั่นแหละผมถึง ผมถึงยืนยันตลอดเลยว่าเรื่องเนี้ย Vivy เนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นการ์ตูน masterpiece มาก คือรายละเอียดการเขียนบทอะไรทุกอย่างมันโคตรดีอ่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนลองมาดูด้วยตัวเองนะ
อืม
ค
งั้นืเรามา
อถึงฟัง spoil ฟัง spoil จากเราแล้วอ่ะ มันก็ไม่เท่ากับดูด้วยตัวเอง
<laughs>
จะรู้เลยว่านี่คืองาน
ใช่
งานที่ดีมาก
แต่จริงๆแล้วไปดูมาก่อนแล้วว่าฟังเราเพิ่มเนี่ยจะเข้าใจเนื้อเรื่องตามที่เราขยายความเพิ่มให้ นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราคุยกันไว้ก่อนที่เราจะเข้ามาอัดเสียงเนี่ยคือเรื่อง
ถูก
การขยี้คำว่าหน้าที่ใน อี พี สี่ เนี่ยเหมือนที่พี่พี่แวนสารบอกว่าเขาเน้นมาก ในแต่ละซีนเนี่ยมีหลายคำมีหลายครั้งมากที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยพูดถึงคำว่าหน้าที่บ่อยมาก
อือฮึ
อืมหน้าที่ของ เอ ไอ คืออะไรหน้าที่ของ เอ ไอ คืออะไรเพราะว่าสุดท้ายตอนตอนที่จบเนี่ยแม้แต่ตัว Vivy เองก็ยังพูดว่าสุดท้ายแล้วเอสเซล่าที่ตอนที่ อี พี สาม Vivy ตั้งคำถามกับเอสเซล่าว่าการเติมเต็มหัวใจของเอสเซล่าคืออะไร
ใช่
อ่า
การเติมเต็มหัวใจของอิสระ จริงๆแล้วหน้าที่ของ เอ ไอ คืออะไรกับการเติมเต็มหัวใจอ่ะ มัน ในตอนนี้พี่แทบเรียกว่ามันเป็นคำพูดเดียวกันด้วยซ้ำ
อืมครับเข้าใจ เพราะว่าคำตอบของเอสเซล่าก็คือ
เออ
ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม
เออ
อ่าอันนี้ก็เป็นตอนจบที่ค่อนข้างน่าประทับใจแล้วกับบทเพลงที่ค่อนข้างเพราะนะครับ พี่ว่ามีอะไรจะเสริมอีกไหมสำหรับผมว่า
อืม
ใน อี พี สี่ อี พี สี่ เนี่ยมัน ต้องให้ดูเอง
ถูกต้องให้ดูเอง แล้วก็พี่บอกเลยว่าเป็นพี่ประทับใจที่สุดก็คือตอน ตอนบทที่เขาบอกว่าเสื้อหุ่นสองตัวนี้ก็คือ The Lighthouse Keeper นั่นแหละ
อืมเป็นการ
คือคนเขียน ใช่ คนเขียนบทมันทำการบ้านมาเยอะมากอะ
อ่า
เออเป็นฉลาด คือ คือถ้า ถ้า ถ้ามุมมองฉาก สตอรี่ ในเรื่องเนี่ย มันล้อกันไปหมดจนกระทั่งถึงจบ
ครับ
จบเรื่องใน อี พี สี่ เลยอะ
ครับผม
กองยาน กองยานอพยพกำลังล่องลอยอยู่ในกลางอวกาศอะ เออกับบทเสียงบทเพลงที่ลอยล่องมาเนี่ย
อืมอืม
โอ้แบบคลาสสิกโคตรอะ
ครับผม
ทำให้พี่นึกถึงการ์ตูน
งั้น
การ์ตูนสมัยเก่าเรื่องนู้นเลยอะ
อีกแล้ว
มาคอส
<laughs> มาคอสโอ้โห
มาคอสเซเว่นน่ะจำได้ป่ะ
โอ้โหอันนี้
อามิ
อันนี้
อามินเลอะ
ต้อง ต้องมีอายุ ต้องมีอายุระดับหนึ่งเลยคำว่ามาคอสเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาภาพ insert ให้นะครับว่ามาคอสคืออะไรนะครับเพื่อแบบ
เออ
ใครจะไปหาการ์ตูนเก่าๆดูกันแล้วหรือไม่เดี๋ยว Podcast ในเรื่องต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะมานั่งคุยกันเรื่องมาคอสให้พี่แว่นเป็น host ได้เพราะพี่แว่นก็ดูนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี สี่ เนี่ยเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะจบเนี่ยผมขอทิ้งท้าย Easter egg ที่จะเชื่อมไป อี พี ห้า ให้ก็คือว่าตอนที่ มัตสึโมโตะ พูดกับ Vivy ก่อนที่ตัวเองจะออฟไลน์ตัวเองไปว่าตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ปิดสวิตช์ตัวเองปุ๊บ อี พี ห้า จะมีการ time skip เกิดขึ้นแน่นอนครับผมแล้วเจอกัน อี พี ห้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ